นี่ก็มาอยู่ที่สนามบินเล็กนะครับห้วยตะมาย สวัสดีครับผม Top VONGUZA ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่สนามบินเล็กนะครับห้วยตะมายนี่ครับ วันนี้ก็เอาเจ้า Mustang พี ห้าสิบเอ็ด นะครับตัวนี้มา เดี๋ยวมาลองบินสนามกว้างๆอย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากบินสนามแคบๆไปแล้วเนาะ ลมค่อนข้างโอเคเลยนะครับดูจากทิศทางลมนะครับลมมาทางนี้เราต้องบิน สวนขึ้นทางนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีสมาชิกมานะผมก็จะบินเครื่องบินคนเดียวเทส ดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะตั้งกล้องยังไงอาจจะติดใส่หมวกก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน let's go ลุยกันเลย โอเคเดี๋ยวเราทำการไล่น้ำมันกันก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะพลิกลำขึ้นนะครับเพราะเครื่องมันกลับหัวเนาะ โอเค นะครับ โอเคประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะไล่น้ำมันออกก่อน นะครับ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ หัวละลาย เดี๋ยวนะครับ สักครู่ ไฟเข้าไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวขอพลิกลำก่อนนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลย โอเคตอนนี้อัดแล้วนะแต่ผมจะทำการบินเลยนะครับ นะครับ โอเคเราจะเปิดแฟบบินนะครับนี่ครับ อันนี้คือแฟบ เราเปิดแฟบสามนะครับ
Flight mode two.
เวลาขึ้น เนาะ
Flight mode one.
นะครับ โอเคทางนู้นบัวอยู่ไกลอยู่
Flight mode three.
เราจะทำการ take off ขึ้นเลยนะครับ มานะครับ
Flight mode one. Gear up.
เก็บล้อครับ ขอต้องสูงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ชัวร์สนามนะครับ แล้วก็เครื่องไม่ได้ติดมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ โอเค อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ ขอวอร์มอุ่นเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าวงจรซ้ายนะครับ โอเค ผมเข้าวงจรซ้ายแล้วนะ เดี๋ยวผมจะดูอาการเครื่องก่อนนะครับ
Flight mode two.
เปิดแฟบสองมาก่อนนะครับ อันนี้คือตามตามลมนะ ตามลมนะครับ
Flight mode one.
มันก็จะโดดๆอย่างนี้หน่อย วู้สุดยอดครับ นี่คือตามลมนะครับ ตามลมก็จะค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ ว้าว เดี๋ยวจะ low pass ลงมานะครับ อีกสักรอบนึงนะครับ ใช้ความเร็วต่ำนิดนึง
Flight mode two.
ผมจะเปิดแฟบ สองนะครับ
Flight mode three.
flight mode นี่ก็คือ flap สองนะครับ ว้าว เนียนๆครับ เนียนๆ โอเค ปิดแฟบนะครับ
Four minutes left.
โอเค ตอนนี้เวลาผ่านไปสักสองนาทีแล้ว ก็ชิวๆนะครับ สวยงาม ผ่านหน้าอีกรอบนะครับ low pass แบบไม่เปิดแฟบนะ ก็จะเร็วนิดนึง ว้าว วงจรซ้ายดีกว่านะครับ <coughs> แต่บินคนเดียวแล้วก็วงจรซ้ายขวาได้หมดเลยนะ จริงๆแล้วอะ แต่ถ้าเราบินกับคนอื่นเราก็เน้นวงจรซ้ายแล้วแต่ขึ้นอยู่กับสนามด้วยครับว่าเขาจะให้บินวงจรไหนนะ สนามกว้างรันเวย์ยาวครับไม่ต้องกลัวนะครับ
Three minutes left.
ตอนนี้เราบินมา สามนาทีนะครับ ก็สูงบ้างต่ำบ้างนะครับเราไม่ชัวร์เครื่องถ้าสมมติเราอยู่สูงเนี่ย มีโอกาสที่จะล่อนลงมาได้ง่ายนะครับ ว้าว เย้ โอ้สนามสุดยอดเลยครับสวยนะครับรันเวย์ยาวนะครับ สามารถทำการ โอ้โหมา นิ่งๆเลยนะครับลมกำลังโอเคเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ปึ๊บ invert หน่อยนะครับ โอเค invert ยาวๆนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กลับตัวลงมา
Two minutes left.
อีกสองนาทีครบห้านาทีนะครับเพราะว่าผมตั้ง เซตเวลาไว้ที่ห้านาทีนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ ยาวๆนะครับ โลพาร์มาอีกสักทีหนึ่งแล้วกัน วู้ฮู้ ไปสุดรันเวย์ สุดยอดมาก โอ้โห นานๆทีจะมีโอกาสเป็นสนามยาวๆนะครับ นิ่งๆเลยนะครับให้ผู้ชมดูกันยาวๆเลยนะครับ เราพาอีกสักรอบนึง อ่าตอนนี้เหมือนจะมีรถกระบะมาหนึ่งคันนะครับเราก็อย่าเพิ่งลงนะครับ
One minute left.
เราก็บินทำการบินวนไปก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่า ให้รถนั้นสามารถผ่านไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอรถมานะครับแล้วก็ บิน เรื่อยๆไปก่อน ยาวๆนะครับ ทำวงได้ได้กว้างนะครับเพราะรันรันเวย์มันใหญ่นะครับ
Nine,
ให้สัญญาณรถมานะครับ
eight, seven, six, five, four, three,
ไปกันแล้ว
two, one, zero.
โอเค เดี๋ยวจะ landing แล้วนะครับ เดี๋ยวลองทับสนามมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้สมาชิกมาถึงกันแล้ว สวัสดีครับ
Gear down.
Landing ครับ
Flight mode two. Flight mode three. Flight mode one.
อีกรอบนะครับ
Flight mode three.
ยาวๆนะครับ ไหลไปก่อน โอเค มาครับ มาครับ ค่อยๆมาครับ แท็กซี่มาก่อน บินไปแปด เก้านาทีนะครับ
Engine off. Throttle active.
โคตรใหญ่ทำไมใบเล็กจัง ท่อสูงเหรอ
มัน มันใช่ครับเครื่องผมใช้เครื่อง สี่หก มันก็เลยใบสเปค สี่หก อ่ะสิบ สิบหก
จริงๆมันไม่ใช่มันต้อง
Low battery.
ห้าห้านู่นเลยเหรอ นี่มันไพลอนเลยนี่
อืมแต่
Low battery.
สเปคมันบอกว่าจุดสี่หกจุดห้าศูนย์ได้อยู่ครับ
เหรอ
แต่
เออมันเหมือนใบมันเล็ก
ใช่มันเล็กครับ
แล้วมันชูดเวลาดันขึ้นมันลอยไหมล่ะ
ลอยครับ ผมว่ามันก็ลอยอยู่นะ